พยา อาเบเจ้า ยัดแดงมาเลย ทรัตต่อหมู่ย้อย สีเสียมไทยต่อหมู่บ้า
สงครามยุทธหัตถีหรือศึกชนช้างระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและพระมหาอุปราชายุติในวินาทีที่พระมหาอุปราชาของพม่าต้องพระแสงของง้าวสิ้นพระชน ทัพพม่าแตกพ่าย ชัยชนะเหนือสงครามยุทธหัตถีคือหนึ่งในเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ที่พระนเรศวรมหาราชทรงสร้างวีรกรรมกู้อิสรภาพของไทย
มาเถิดพ่อพลายชัย